ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า หนานบัวผัน ศิลปินชาวน่านเชื้อสายไทลื้อ กำลังวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือฮูกแต้มเมื่อราว 140 ปีนั้น ได้แลเห็นชายหญิงคู่รักกำลังเดินลอดซุ้มพญานาคคู่ด้านทิศเหนือ ถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญสู่การรังสรรค์ภาพวาดอันเลื่องชื่อ ปู่ม่าน ย่าม่าน หรือภาพกระซิบรักบรรลือโลก สันนิษฐานกันว่าชายหญิงในภาพนั้นเป็นชาวน่านเชื้อสายพม่า ปู่ม่านแต่งกายแบบชาวไทลื้อ โพกหัว ม้วนผม สักลาย ย่าม่านนั้นแต่งกายแบบไทยยวนหรือคนเมือง เกล้ามวยผม ทั้งคู่คือคู่รักที่กำลังกระซิบกระซาบบอกรักกัน ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทางด้านองค์ประกอบและอารมณ์ ศิลปินได้สร้างสรรค์และออกแบบภาพวาด ซึ่งเป็นภาพเดียวในโลก
ก็สุขสมเหลือดาย ผีเสื้อได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก